สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีโปรจัดชุด 3 ต้นมาให้นะคะ ใครสนใจชุดไหนก็จดไว้ได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีสำรองนะคะ วันนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ชุดละ 140 บาทส่งฟรีนะคะ ใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าช่วงเย็นฝนไม่ตกหรือลมไม่มานะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูตรงนี้นะคะ สวยมากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย แล้วก็จะมีลูกไม้นะคะ ลูกไม้กระถาง4 นิ้วมาแบ่งอยู่2ต้นนะคะ2กอเผื่อใครอยากได้นะคะ ฟอร์มกอก็ชมได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วหนูฝากกดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นชุดที่1นะคะ ชุดที่1ตัวนี้ให้ไป3ต้นนะคะ3ต้น ก็จะมีหนุมานออกศึก1ต้นนะคะ แสงเข้านิดนึงนะคะ เด็ดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น หงหยกนะคะ1ต้นค่ะ แล้วก็จะเป็นกัลยา1ต้นนะคะ ชุดที่1ค่ะ ชุดที่2นะคะ จะมีเจ้าจักรพรรดิ1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีหนุมานจองถนน1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีมรกตสยามนะคะ1ต้น นี่ค่ะ ใครชอบสายบอนเก่าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นบอนผิวด้วยนะคะ ใบผิวๆเปิดเม็ดแดงนะคะ ชุดนี้ชุดที่2ค่ะ ชุด3ต้นค่ะนี่เป็นชุดที่3นะคะ ชุดที่3ก็นี่ค่ะ มีพญาพันวัง1ต้นนะคะทรงสวยๆเลย แล้วก็จะมีอันนี้เป็นฤาษีมงคลแผงนะคะ1ต้นนี่ค่ะ ปกติจะเป็นบอนกาบนะคะ ตัวนี้แผงหลุดกาบนะคะฤาษีมงคล แล้วก็จะมีดาวเพียงดิน1ต้นนะคะ อันนี้เป็นเซตที่3ค่ะ ต่อไปเป็นชุดที่4นะคะ ชุดที่4นี่ค่ะ มีกำแพงแสน1ต้นนะคะก้านแดงๆเลยนะคะ มันจะเปิดๆนะคะเนี่ยค่ะเปิดเขียวแดงนะคะ แล้วก็จะมีหนุมานจองถนนนะคะ1ต้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีกุมภการอีก1ต้นนะคะ อันนี้เป็นชุดที่4ค่ะ ต่อไปเป็นชุดที่5นะคะ วันนี้ชุดละ140 บาทส่งฟรีทุกชุดเลยนะคะ วันนี้จัดให้เป็น3ต้นนะคะ เผื่อใครอยากได้แค่3ต้นนะคะ เป็นชุดนะคะ อันนี้เป็นเขาสมิงนะคะ1ต้นค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้ถ้วยๆนะคะ สีชมพู1ต้นค่ะ แล้วก็จะมีสุนทรภู่อีก1ต้น เป็นชุดที่5ค่ะ ต่อไปชุดที่6นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูภาพรวมก่อนนะคะ อันนี้เป็นกระถาง4ทุกต้นเลยนะคะ อันนี้ปีกกินรีค่ะ1ต้นนะคะ สีปาด1ต้นนะคะ สีปาดเริ่มกัดชมพูเรื่อยๆมาแล้วนะคะ ลมมานิดนึงนะคะ ต้องขออภัยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ สวยมากสีชมพูนะคะ ใบกลมๆค่ะ ชุดที่6นะคะ ต่อไปชุดที่7นะคะ ชุดที่7ก็จะมีหนุมานอมพระพา1ต้นนะคะ สีชมพูเปิดๆมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวโตจะมีหูใต้ใบด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเทพโสธรแผงนะคะ แผงตัวนี้จะไม่กัดสีนะคะ ปกติจะเป็นออกสีชมพู ตัวนี้เป็นแผงนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ออกสีขาวๆค่ะ เส้นใบเขียวนะคะ แล้วก็จะมีขุนสีโคชคงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะกัดแดงนะคะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชุดที่7นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเซตที่8นะคะ เซตที่8ก็3ต้นเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นจูกันเลียงนะคะ1ต้น แล้วก็สีปาด1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีฤาษีโคบุตรตัวนี้จะออกเขียวนิดนึงนะคะ1ต้นค่ะ เป็นเซตที่8นะคะ ใครจะเอาไปปลูก1กระถาง 3,000 อย่างที่หนูปลูกก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ รอบนี้จะมีเซตละ3ต้นนะคะ นี่ ต่อไปชุดที่9เลยค่ะ ชุดที่9นะคะ จะมี3ต้นเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะเป็น ขุนขจรเดชนะคะ ขุนขจรเดชน่าจะแบบว่าใบประมาณนี้ค่ะ ใบเขาเรียก ยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ผิวๆมีเม็ดนะคะ ใบมันจะหยักๆนิดนึงนะคะ มันแบบจะไม่เรียบเลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่แล้วก็จะมีสาวโพธาราม1ต้นนะคะ สาวโพธารามตัวนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ จะกัดขาวนะคะก้านแข็งมากนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมี ขาวสมิงนะคะ ขาวสมิงนี่ด้วยนะคะ ไม้จะเอ็นนิดนึงเนื่องจากไม้มันเอ็นหาแสงมันอยู่นอกตู้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเขาได้แสงเขาก็จะตั้งปกตินะคะ เอ็นนิดเดียวจริงๆค่ะ นิดนึงนะคะเขาขออภัยจริงๆ เพราะว่ามันอยู่ในร่มนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เซตที่9ค่ะ เซตละ140 บาท ส่งฟรีทุกชุดเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูเซตที่10เซตสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ เซตที่10นะคะ ชุดสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าจักรพรรดินะคะ ตัวนี้เป็นบอนกัดสีค่ะ นี่ จะเป็นตัวเก่านะคะ ไม่ด่างนี่ค่ะ เหมือนหูกระต่ายเลย1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีพญาพันวาง1ต้นค่ะ ต้นใหญ่ด้วยนะคะ นี่นะคะ ต้นกระถาง4นิ้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระแจะจาน1ต้นนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครอยากรวมกอนะคะ แนะนำเลยนะคะ วันนี้เพราะว่าคัดมาต้นเท่าๆกันนะคะ แล้วก็มันรวมสามารถหลายคนถามว่า3,000นี่ต้องเลือกพันธุ์แบบไหนนะคะ คือใส่ได้ตามใจชอบเราเลยนะคะเผื่อใครอยากลองทำคอมกอดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น10ชุดที่มีมาวันนี้นะคะ ใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครสนใจพันธุ์อะไรก็สามารถสอบถามแยกเข้ามาได้นะคะอ้อเดี๋ยวพาไปดูลูกไม้ท้ายคลิปก่อนนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มีลูกไม้มาแบ่ง2กอนะคะ มันก็จะเป็นเนี่ยค่ะกัดสีกับสีออกแดงๆนะคะ ในกอเลยมีหลายต้นอยู่ค่ะใน1กอนะคะ อันนี้ให้ไปกอละ50 บาทนะคะ มี2กอค่ะ สีคล้ายๆกันนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นกอเหมือนกันอันนี้หนูให้เป็นกระถางที่1นะคะ กอที่1นี่ค่ะ50 บาทค่ะ กอที่2ก็50 บาทนะคะ นี่ค่ะ นี่เม็ดมาแล้วนะคะ สวยมาก กอที่1กับกอที่2นะคะ ลูกไม้